นางไม้ไพ่ยิปซี นางไม้ไพ่ยิปซี นางไม้ไพ่ยิปซี
สวัสดีค่ะ นางไหมไพ่ยิปซีนะจ๊ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมยิปซี channel นะคะ วันนี้ก็อยู่กับแม่หมออีกเช่นเคยนะคะ ในหัวข้อใน random หัวข้อเรื่องที่ว่า สรุปความสัมพันธ์ เขาจะเอายังไง สรุปความสัมพันธ์เขาจะเอายังไงจ๊ะ Eight of Swords หนึ่งดาบ Two of Swords สองดาบ The Hierophant หรือ The Hierophant The Death Three of Pentacles สามเหรียญ Page of Cups เด็กถ้วย Three of Cups สามถ้วย Six of Wands หกไม้ The Hangman สรุปนะเขาจะยังไงกับความสัมพันธ์สรุปความสัมพันธ์ สรุปความสัมพันธ์เขาจะยังไงกันแน่หนึ่งดาบขึ้นมาใบแรก แล้วก็แฮงแมนกำกับแม่หมอมองว่าเขาคิดอยู่ แต่มันมีสองดาบก็คือยังไม่มั่นใจยังไม่แน่ใจ เพราะว่าหนึ่งถ้าเขาเลือกความรัก ก็คือการงานการเงินหน้าที่ของเขา หรือสิ่งที่เขาเป็นอยู่มันก็จะหายไป เพราะว่าความเป็นอยู่ของเขาน่ะไม่สามารถ take action กับคุณกับความรักกับคุณได้นะ ถ้าเกิดเขาเลือกความรักทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาสร้างมาหรือเป็นอยู่ในสถานการณ์ปัจจุบันเขาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินเรื่องของคนรอบข้างหรือสภาวะของเขาอะก็จะเปลี่ยนไปเขาก็ต้องคิดให้หนักเหมือนกันสองถ้าเกิดเขาเลือกตัวเขาเองเนี่ยเขาก็ตัดคุณไม่ขาดเขาก็ตัดคุณไม่ได้ ตอนนี้เขายังไม่รู้ว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์และความสัมพันธ์คุณจะเป็นอย่างไร ก็ยังเป็น friend with benefit เป็นกัลยาณมิตร เป็นมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนอยู่นั่นเองนะจ๊ะเง่เง่เง่นี่ไงใบสรุปก็คือ เขายังไม่สามารถเลือกได้ ไม่สามารถเลือกได้ เพราะตำแหน่งหน้าที่ของเขาเนี่ย มันถูกตรึงไว้ กับผู้หลักผู้ใหญ่ซึ่ง ยังไม่มีเซ็นอนุมัติอะว่าให้คุณลาออกอะไรเงี้ย <laughs> มีแต่เซ็นอนุมัติให้คุณทำงานต่อไปอะไรเงี้ยนะทำหน้าที่ต่อไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งเขาก็รู้สึกเจ็บปวด นะ มองหาทางอยู่ว่า อยากมีคุณอยู่ในชีวิตแต่ทีนี้ มันก็จะเป็นการเห็นแก่ตัวกับคุณมากเกินไปเพราะว่าเขาให้สนะ <laughs> เขาให้สถานะให้ความชัดเจนกับคุณไม่ได้แต่จะยื้อคุณไว้อย่างเงี้ยเขาก็คิดมากอยู่ นะเขาก็คิดมากอยู่ แต่เขาก็ไม่อยากจะปล่อยคุณไปปล่อยคุณไปมันเป็นอะไรที่เจ็บปวดสำหรับเขามากๆเขาทนไม่ได้ถ้าไม่มีคุณ อย่างน้อยมีคุณอยู่ในชีวิตเขาไม่ว่าจะเป็นในสถานะไหนก็ได้ขอให้เขาได้เห็นคุณขอให้เขาได้ มีคุณอยู่ในชีวิตอย่างเงี้ยนะโอ้ ก็คือยังเป็นมากกว่าเพื่อนอย่างแต่ไม่ใช่แฟนเหมือนเดิมยังเหมือนเดิมสถานะความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะเขายังรักและมั่นคงต่อคุณนะคะคุณก็ยังตัดเขาไม่ขาดก็ยังเป็นแบบนี้ไปเหมือนเดิม ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะการเปลี่ยนแปลง ก็คือ ความที่แบบ อาจจะเงียบใส่กันไปอีกสักระยะหนึ่ง นั่นแหละนี่คือการเปลี่ยนแปลง เพราะว่านะเขามีภาระหน้าที่อยู่เหนือหัวใจนั่นเองนะคะก็คือสรุปความสัมพันธ์เขาจะยังไงเขาเอายังไงยังไม่ได้ในตอนนี้นะ เพราะมีภาระหน้าที่ที่สำคัญ ที่จะต้องดำเนินไป นะคะ ก็คือก็ยังเป็นเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะจ๊ะ ก็ไปปรับใช้กับสถานการณ์ของคุณนะถ้าเป็นสถานการณ์แอบรักแอบชอบเขา ก็ยังจะแอบรักแอบชอบคุณต่อไปนะก็ยังเห็นกันอยู่หรือส่องในโลกโซเชียลก็ตามนะคะ ก็ยังแบบแอบมองแอบรักแอบคิดถึงอยู่ถ้าเป็นคนที่ดีลกันแล้วคุยกันแล้ว มี commitment กันแล้วก็คือยังเป็น friend with benefit หรืออาจจะเป็นมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนอยู่ก็ยังเป็นคนอยู่ในชีวิตอยู่นะแต่เขาก็กลัวคุณจะไป กลัวจะทิ้งเขาไปไปมีคนใหม่เพราะว่าเขาให้ความชัดเจนไม่ได้อะไรอย่างนี้เขาก็คิดมากอยู่ นะสำหรับคุณคนที่มีประเด็นคนที่มีปัญหามี อุปสรรคกันนะคะ เขายังทำอะไรไม่ได้อึดอัดมากๆในตอนนี้ นะก็เลยต้องปล่อยให้สถานการณ์มันเงียบอย่างนี้ไปก่อนแต่สิ่งที่เขา มีอยู่ก็คือรักและคิดถึงคุณนั่นเองค่ะ